สิบ นิสัยนี้ยิ่งมียิ่งรวย สิ่งที่เราคิดบ่อยๆจะนำไปสู่การลงมือทำ สิ่งที่เราทำบ่อยๆจะกลายเป็นนิสัยติดตัวเรา นิสัยที่ติดตัวเราจะนำไปสู่ผลลัพธ์ในชีวิตของเรา ถ้าเราอยากมีชีวิตที่ร่ำรวยขึ้นในอนาคต ต้องเริ่มต้นเปลี่ยนนิสัยสู่ความร่ำรวยตั้งแต่วันนี้ และนี่คือสิบนิสัยที่จะทำให้ร่ำรวยมากขึ้น หนึ่ง การให้และการแบ่งปัน เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนรวยมักมีจิตใจอาสาสมัครเพื่อการกุศล พวกเขาสร้างนิสัยจากการให้ การบริจาคการกุศล และของกำนัลให้กับเพื่อนและญาติ และนี่ถือเป็นสัญลักษณ์ของคนที่มีจิตใจที่ดี และยังรวมถึงชีวิตที่ร่ำรวยด้วย แน่นอนว่าคนที่โลภมากจะไม่มีทางรวย และจิตใจดีแบบนี้แน่นอน สอง อย่าพูดคำว่าไม่ คนที่ร่ำรวยได้ต้องเป็นคนที่ไม่ตัดสินอะไรโดยทันที ควรมีการคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบ และไม่พูดคำว่าไม่พร่ำเพรื่อ แม้คุณรู้ว่านั่นคือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คุณควรพูดถึงเหตุผล และหลักการความเป็นไปได้ให้เขาเข้าใจ มากกว่าพูดปฏิเสธในทุกๆครั้ง สาม อย่าเป็นคนชอบนินทา การนินทาหรือคุยในสิ่งไม่ดีลับหลังกับบุคคลอื่น นั่นคือพฤติกรรมที่ปิดประตูความสำเร็จของคุณแน่นอน เพราะคนรวยที่แท้จริงมักจะไม่ชอบพูดนินทากันลับหลัง และหากคุณมีปัญหากับใครสักคนหรือไม่พอใจในคำพูด คุณควรเข้าไปคุยกับเขาโดยตรง เพราะหากนินทาลับหลังจะทำให้คุณมีความไม่น่าเชื่อถือขึ้นมาในทันที สี่ มีเป้าหมายที่ชัดเจน หากคุณต้องการอยากประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำให้คุณวางแผนและตั้งเป้าหมายเอาไว้ ควรเดินตามเป้าหมายเพื่อให้บรรลุความสำเร็จนั้น หากคุณมีแต่ความปรารถนาแต่ยังไม่ลงมือทำ คุณก็จะกลายเป็นแค่คนที่มีความฝันลมๆแล้งๆ ห้า คนรวยไม่หวังกับสิ่งที่เป็นไปได้น้อย คนที่ประสบความสำเร็จจะไม่หวังพึ่งการพนัน และการถูกหวยจากลอตเตอรี่ ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่เสี่ยง แต่พวกเขาจะเสี่ยงกับสิ่งที่ศึกษาข้อมูลมาเป็นอย่างดี และมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าล้มเหลว หก คนรวยชอบอ่านและศึกษาตำรามากๆ บิลเกตกล่าวว่าเขาอ่านหนังสือ ห้าสิบ เล่มต่อปี และทำให้เขาได้เปรียบอย่างมาก คนร่ำรวยคิดเสมอว่าการอ่านนั้นเป็นหนทางพัฒนาตัวเองสู่ความมั่งคั่ง เจ็ด คนรวยไม่จำเป็นที่จะต้องอวดรวย ศัลยแพทย์ที่ประสบความสำเร็จจากบอสตันกล่าวว่าโดยปกติแล้วคนรวยจะไม่ใช่คนที่สวมใส่เสื้อผ้าที่แพงที่สุด พวกเขาไม่ซื้อรถยนต์ที่ฉูดฉาดและแพงเกินไป และกระเป๋าแฟชั่นล่าสุด เพื่อนบ้านของคุณอาจเป็นมหาเศรษฐี แต่คุณจะไม่มีทางรู้ว่าเขารวยจริงหรือไม่ แปด คนร่ำรวยมักใส่ใจกับการยิ้มเป็นประจำ การยิ้มออกมาจากใจทำให้เรามีมิตรเพิ่มขึ้น คนที่ร่ำรวยจะเต็มไปด้วยเพื่อนฝูงรอบตัวที่รักเขา พร้อมจะช่วยเหลือและสนับสนุนในทุกๆด้าน เก้า การสร้างหนี้สินเป็นนิสัยของคนจน เดวิดแรมซี่ นักธุรกิจชาวอเมริกันกล่าวว่า เศรษฐีอยู่ห่างจากหนี้สิน หากพวกเขาต้องการซื้ออะไร พวกเขาค่อนข้างจะประหยัดเงิน และจ่ายด้วยเงินสดการยืมเงินจากธนาคารสำหรับซื้อรถยนต์ดูเหมือนจะไม่สมเหตุสมผล เพราะคุณต้องจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ การมีหนี้เป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับการสร้างความมั่งคั่ง เขาแนะนำว่าการใช้จ่ายเกินตัวไม่สามารถนำมาซึ่งความสำเร็จได้ สิบ คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ได้ด้วยตัวคนเดียว ทุกคนไม่สามารถจัดการทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวได้ คุณไม่ใช่คนฉลาดที่สุดในโลก หากคุณไม่รู้อะไรเลย ก็ให้งานกับคนอื่นที่มีความรู้เรื่องนั้นมากกว่า มันไม่น่าอายที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่น และทั้งหมดนี้จะเป็นสะพานเชื่อมกันสู่ความสำเร็จของคุณ เชื่อว่าหลายๆคนมีเป้าหมายในชีวิต ทั้งเรื่องเงินและเรื่องการงาน หากคุณอยากประสบความสำเร็จในขั้นพื้นฐาน วิธีเหล่านี้สามารถช่วยคุณได้ เพื่อพาคุณไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จในชีวิตที่คุณต้องการ หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไปอาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ